ค่ายหมอลำนะจ๊ะ อาจจะไม่ครบ อาจจะขาดสิ้น ต้องให้แม่แล้วหาสิ้นให้ พอทุกอย่างครบแล้ว บอสกินข้าวอยู่พี่น้อง บอสน่าจะกินข้าวอยู่นะคะ เดี๋ยวแอบดูก่อนบอสกำลังกินข้าวนะคะพี่น้อง เดี๋ยวให้บอสกินข้าวก่อนนะคะ ไลฟ์สดค่ะ
เพราะว่าสถานการณ์ช่วงนี้ก็ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ว้าวแม่แม่ เอฟ ซี มาแล้วนะคะวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โหคุณอามาสามท่านเหรอคะวันนี้เออไปวัดมาใช่ไหมคะวันนี้ ไปไปวัดได้ไปหรือเปล่าโอ้ไปนอนมา นี่ วันนี้คุณ วันนี้คุณอาพาเพื่อนมาดู ลิเกด้วยนะคะนี่ทานให้อร่อยนะคะวันนี้คุณคุณอาเพิ่งเคยมาครั้งแรก ใช่เป็นไงบ้างคะ อืม อืม ดีค่ะ เดี๋ยวจะได้ดูเรื่อยๆไม่ค่ะ กลุ่มวันนี้เข้าได้เลยนะคะลิงก์ปักด้านล่างนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท วันนี้เรามีโชว์เปิดนะคะ วันนี้ อ่ามาแล้วโอ้โหแต่ละคนคือแบบว่าปิดวงนี่คือเปลี่ยนไป เปลี่ยนทั้งนั้นเลยแต่ละคนแบบฉ่ำๆละมุนนี เออ
และการที่โตเกียวสี่สี่สิบนะครับจะเดินทางถึงเวทีนะครับ
<laughs>
มันก็ใช้บ่ใส่เกงมาเนี่ย
ขอซาวดนตรีมามาทดสอบก่อนนะครับ
ใส่ ไป
เดี๋ยว ไปร่วมเลย
วันนี้แสดงเร็วอยู่นะคะ อ่า โอ้โหพี่เนอร์ถ่ายแต่คนเดียวอ่ะอืม หล่อเดี๋ยวไปทักทายพี่พีรยาก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราพาไปพี่เดี๋ยวเราพาไปเราพาไปลงเลย
เอ้ยไม่ใช่เหรอ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆนะคะ โอ้โหมาแล้วสองนางเอกนะคะทุกคน อุ๊ยทำไมทำหน้าร้ายขนาดนั้นนะคะนางเอกเออทุกวันนี้ก็คือไม่ค่อยตอบแชทน้องละ <laughs> อ่า คนเขามีความสุข ออกไป คนนี้ คุณป้าเตรียมแล้วนะคะอันนี้คือ อันนี้คือตรงที่ บอสนะคะที่แต่งตัว แล้วก็น้องสันนะคะแต่งตรงนี้นะคะ ในวันนี้นะคะมีดาวร้ายรับเชิญด้วยนะคะสองท่านนะคะสวัสดีค่ะ นี่ สตจะเดินพี่น้อง มงมโหรีพร้อมนะคะเมื่อนี้สถานที่พร้อมนะคะ เข้ากลุ่มได้เลยนะคะวันนี้ จะแสดงเรื่องไปในแนวไหนนะคะให้ทุกคนเข้ากลุ่มมาติดตามกันนะคะ อ่า น้องก้อยไม่ได้เป็นคนอนุมัติค่ะ อ่าพ่อครับใครอนุมัติคะ พี่เสาหรือเปล่า ยังนะคะทุกคนเดี๋ยวรอนะคะรออนุมัติก่อนนะคะทุกคนใจเย็นนะคะ เริ่ม หนึ่งทุ่มค่ะ เริ่มหนึ่งทุ่มนะคะ ใกล้ๆ หนึ่งทุ่มอาจจะเลทหน่อยนะคะทุกคนอันนี้ไลฟ์เปิดให้ดูก่อน เวทีนะคะ เดิม นี่ ค่ะ อ๋อโอเคค่ะ ได้ค่ะ ทักหาพี่นุชซี่นะคะใครที่ยังไม่อนุมัตินะคะ นี่วงมโหรีพร้อมนะคะ เครื่องเสียงเวทีนะคะพร้อม วันนี้ ไฟจัดเต็มเหมือนเดิมโอ้ ที่เพิ่มเข้ามามีนี้ด้วยนะ เพิ่งหนูเพิ่งเห็น มีโดมด้วย กันฝน ไม่เปียกแน่นอนถ้าฝนตกแต่ไม่เปียก ฝนไม่ตกแน่นอนนะคะวันนี้ดูท้องฟ้าปลอดโปร่งดีมาก อ่า พระเอกดาวร้ายออฟนะคะออฟธนะ อ่าอะไรอะจำไม่ได้ อ่าพระเอกออฟซ่าออฟซ่า ดาวร้ายระดับ อาจจะเป็นแบบระดับต้นๆก็ได้อะของคณะลิเกอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โหวันนี้พี่เนอร์ใครแต่งหน้าให้คะวันนี้ โอ้โห รอคิว อืม
วนมาทางนี้บ่อยเนาะค่อยเนาะ
เอารองเท้าอยู่ตรงนี้ค่ะ
ไหน
นู่นไง ค่ะ มีมีเดี๋ยวทำงานแป๊บนึง โอ้โหพี่พีแต่งหน้าสวยมาก
ยังไม่ไปไหนเลยนะ ยังไม่เริ่ม
ยังไม่เริ่มมาเนี่ยเออเหอะ เชื่อได้เชื่อได้อุ้ยน้องเบนใช้แป้งของอะไรคะ
ใช้แป้งที่แพรค่ะ
นี่แป้งขี้โอนะคะทุกคน
หนึ่งและศูนย์สองนะคะทุกคน
อ่าดีมากลิปสติกเหรอคะลิปสติก
ลิปสติกพี่แพรค่ะ
เออ
ทุกคน
นี่ ได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่ามีคนแบบถามซื้อด้วยใช่ไหมไปเล่นลิเก
ค่ะแต่ว่าตอนแรกไม่รู้ว่าจะเจอน้องก้อยค่ะ ก็เลยไม่ได้บอกเขาว่าจะมาเจอ
เอา
เขาก็ถามอยู่
จบแล้วทำไมฉันต้องพลาดด้วยล่ะคะ นี่
วันไหนอยากได้ของก็วิ่งเลยเดี๋ยวน้องก้อยขับไปให้
อ่าโอ้โหค่าน้ำมันกับค่าลิฟต์ไม่ ไม่ smart กันเลยนะ มาได้เลยนะคะมาหน้างานได้นะคะนี่พระเอกหนุ่มมาแล้วนะคะสองท่านมา รอแอดมินก่อนนะคะ พี่นุชซี่นะคะ พี่นุชซี่นี่พอซิงมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ แต่งหน้ากันนะคะทุกคน เรามาดูทีมงานของเราวันนี้ประมาณเริ่มประมาณสองทุ่มนะคะ ใครมาหน้างานนะคะก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าอีกแบบหนึ่งงานวัดนี่ มีอาหารให้กินด้วยนะ มาชิมปลาร้าชัยนาท โอ้โหวันนี้ น้องใหม่ คุณอ่านนะคะมาครั้งแรก อี พี ลิเก
ตามคนตาตามคู่ลอยตามคู่เศร้า
สมทบกับนางเอกนะคะ วันนี้อยู่กับมอสค่ะ
โอ้โหวันนี้แสดงเป็นอะไรคะ
แสดงเป็นแสดงเป็นเอ่อเป็นเพื่อนเพื่อนๆกับมอสค่ะ
โอ้โหอยู่ในแก๊งคนสวยด้วย
แก๊งมอสทั้งสองคนค่ะ
โอ้โห ก็เสมือนว่าเป็นแบบว่า นางเอกรองเงี้ยอืมเลิศ
ลองจากเด้เด้มาอีกหนึ่งครั้ง
นี่ไม่ธรรมดานะ
ฝากติดตามบทบาทใหม่ด้วยนะคะคืนนี้นะคะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ากับเข้ากลุ่มปิดเลยนะคะ
ใครอยากชมการแสดงนะคะมาเบิงว่าพี่อันจะแสดงเป็นยังไงเนาะมาลิเกเทือแรกอาจจะชอบก็ได้เด้แน่ เออวันนี้ได้ข่าวว่า มีโชว์เปิดด้วยนะคะ อืม โอเค ตัวเล็กแสดงค่ะนี่ไงตัวเล็กแต่งหน้าอยู่นี่ หน้างานก็มาดูได้นะคะมาชมได้นะ
เดี๋ยวขอทดสอบไฟก่อนนะครับ
ชมฟรีด้วย
พี่อาเดี๋ยวเช็คไฟอยู่
โอ้โหไปดูคุณอาตำส้มตำนี่ถ้าเรามาหน้างานเราก็จะแบบนี้นะคะ ตำส้มตำ บริการ
เลขเข้ามาเลขเข้ามาค่ะ
เอ
วันนี้นะคะครกละ
อ
ครกละซาวบาทนะคะครกละซาวบาท
อิ่มน้ำสำราญนะคะมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ วันนี้ได้ข่าวว่าคุณอาเอาเงาะมาด้วยก็คือตอนแรกเต็มกะละมังตอนนี้หมดแล้ว
เอาว่ามาเข่งหนึ่ง
โอ้โห
แปดโล
อุ้ยอะไรอ่ะน่ากินจังเลยอ่ะ
มาค่ะผัดไทยค่ะน้องก้อยกินข้าวหรือยังคะ
ผัดไทย เลิศอ่ะเดี๋ยวชิมนะคุณอาก่อน เข้ากลุ่มได้เลยนะคะร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพี่นุชซี่กำลังเร่งอนุมัติอยู่นะคะทุกคนใจเย็นนะคะ
ลงหรือสอง
ใส่พริกสองหน่วยละสั่น
พี่หมายฟังหน้าโอเคไหมข้างหน้า
เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาช้อนก่อนแป๊บนึง
เอาอย่างนั้นเราลงเลยนะครับเพราะว่าเวลาล่วงเลยไปเยอะแล้วนะครับตอนแรกน่าจะหกโมงเย็น
เครียดหนักสั่น
ได้อยู่นะคุณอา
ขาดอะไร
การสนับสนุนโดยเฉพาะหน้าที่ให้กับมือ
มันเปรี้ยวได้แล้ว
มันใส่พริกสองเม็ด
ภาพ วิธิพงศ์สอนสมุนไพรแห่งจังหวัดอ่างทอง
โอเคแล้ว น้ำตาลนิดนึง
ทะเบียนสาริกา
ขาดความอร่อย
น้ำตาลนิดนึง
ที่ให้ศิลปินได้บูชาครูกันก่อน
นิดเดียวเด้อไม่ต้องเยอะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้ ขอมอบหน้าที่ครับ
รอบนะคะวันนี้ อ๋ออันนี้อะไรเอ่ย อ่า อันนี้คือหม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคนดึกมาก็คือแบบ กินได้เลย รอลิงก์ค่ะเดี๋ยวรอนะคะรอ พี่นุชซี่นะคะเร่งอนุมัติอยู่นะคะ นี่ ครัว ครัวของเราคือแบบว่า เดี๋ยวนักแสดงก็จะทยอยมาเรื่อยๆนะคะเป็นช่วงการแต่งหน้านะตอนนี้ ทุกคนเข้ากลุ่มปิดได้เลยนะคะ เข้าไว้รอเลยนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตาม ใช่ อบอุ่นนะคะทุกคนวันนี้โอ้โหวันนี้พี่วินเนอร์ แต่งหน้าแล้วเริ่มแต่งหน้าแล้วพระเอกวินเนอร์ พระเอกต้าวันนี้ โอ้ มาแมน มาค่ะน้องแป้งมานะคะวันนี้ ไม่ได้วันนี้มีโชว์อะไรบ้างคะ
นี่อย่างนั้นล่ะมีอีสาน
เออ
สามสองสามเพลง สองเพลงแล้วก็มีของพระเอกหนึ่งเพลง
สองเพลง
แม่
โอ้โห หัวเขียวเริ่มออกแล้ว
นี่ค่ะ
อุ้ยลิปจึ้งมากจริง
เดี๋ยวจะ
อันนี้คือแดงจริง ใช้จริงนะคะจาก เด็กในวง
เราริบนะคะ
เราแมทลิปนะทุกคน
แบบนี้นะคะติด
แต่สีมันสดเวอร์เนาะดูสวย
สวยไหม สีมันสดสีแดงคือสวยมาก
สวยเลย อันนี้เบอร์สามไหม
น่าจะเป็นอ๋อเบอร์สามค่ะ
ใช่เบอร์สามเบอร์สามจะแดงแบบว่าแดงออกเลือดๆนิดหนึ่งแต่ว่าเบอร์สองจะแดงสด
นี่เบอร์สามอันนี้คือเบอร์
สนใจทักได้แทนนะคะทุกคน
นี่เบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่งนี่ใช้เบอร์หนึ่งเลย
อันนี้จะใช้อ่าในตอนคอนเสิร์ตจริงนะคะ อันนี้จะเป็นแบบว่าในลิเกก็จะแต่งหน้าจัดนิดนึง
อืม เลิศ
แบบแหกเยอะนะคะ สวยไหมมันมันจึ้งแล้วแม่เนาะ
สวยสวยนี่แต่งหน้าเข้าแล้วก็ใช้ลิปแบบแดงแบบคือแดงแบบสะใจ
วางมันหาแต่มันกิน
ใช่ค่ะมาหน้างานได้นะคะวันนี้ อ่าตอนเล็กวันนี้แสดงในลิเกครั้งแรกหรือเปล่าใช่ อันนี้จะเรียกว่า comeback เลยไหมคะ เฮ้ย นี่ ยังไม่ให้คำตอบนะคะทุกคนแต่ว่าต้องรอติดตามนะคะน้องโบไม่ได้มาค่ะติดเรียนนะคะ ตอนแรกว่าจะมาแล้วแต่ว่า อาจารย์แบบนัดสอบ เดี๋ยวจะเดินไปหาพระเอก พระเอกนางเอกของเราแต่งหน้าหรือยังเอ่ยเพราะว่าตอนแรกกำลังกินข้าวอยู่ ใช่ค่ะมีแต่คนสวยๆหล่อๆทั้งนั้น ปิดวงมานี่แต่ละคนละมุน เสริมความสวยความหล่อให้กัน อ๋อ ไม่มีแล้ว โอเค มาเรื่อยๆนะคะทุกคน เราจะไป โอเคอ่ะพระเอกแต่งหน้าก่อนนะคะคนแรก ไม่จ้ะ
ไม่ไม่เขาแต่งเขารีบ เดี๋ยวมัน
โอเคไปแต่งเองจ้ะ
แล้วเตอร์แต่งเองผมแต่งเอง
ไม่เธอให้เตอร์แต่ง
ไม่เดี๋ยวตามจริงนะมันวางว่า
ก็อะไรไฟนั่นแหละไม่ฉันแต่งได้เธอน่ะ
เพราะเดี๋ยวทำผมเราได้ไง
เธอแต่งให้เธอเลย ฉันจะแต่ง แล้วเธอแต่งหน้า โอเค นะ
จังหวะ
ก็นั่งเลยแต่งเลยตอนนี้ฉันจะแต่งของฉัน
อ๋อลืมพระลืมพ่อแก่
ไม่รู้สึก
ตอนนี้คือแบบว่าเราต้องรีบนะคะทุกคน
บ้านพี่ไก่เหรอ
ได้ละอันนี้คือชุดแบบว่าพร้อมแล้วเรียบร้อยเตรียมเรียบร้อยนะคะ
ใช่ใช่
เอาไปอะไรก็
วันนี้จะขึ้นเร็วอยู่นะวันนี้จะขึ้นนะ
ได้
พี่พี่
เอาใครมาผมฝากกลับด้วยพี่โอเคฝากพี่อุ้ยกลับด้วยครับ
เราจะไปดูบรรยากาศ ด้านนอกก่อนตอนนี้คือแบบว่าเร่งรีบ เราจะไม่ทันการนะคะอาจจะพูดคุยกับ เอฟ ซี ไม่ได้ตอนนี้ เพราะว่าด้วยเวลานะคะ เพราะพระนางจะขึ้นเปิดก่อน อ่ะ อี พี นี้พระนางขึ้นเปิด อ่าพี่เบนซ์ เร็ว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  โอ้โหทุกวันนี้หล่อขึ้นนะเนี่ย <laughs>
ไม่ไม่ไปดูแลแฟนเธอเหรอ
อะไร
ไม่ไปดูแลแฟนเธอ
ไม่มีแฟนค่ะโสด
อะไรข้างบนนั่นน่ะ
อันนั้น
น้องเบนนะน้องเบนนะ
อืมหยุดสิ เขาไม่โหวต <laughs> เลิกงานทุ่มหนึ่งจะทันไหมน้องทันค่ะ ทันนะคะ เข้ากลุ่มรอเลยนะคะ ใกล้แล้วนะคะตอนนี้ทุกคนตอนนี้คือเร่งมืออยู่ เร่งแล้วตอนนี้เร่งแล้ว
อ๋อ ยังยังไม่เห็นฮอสซี่เลย ก็เป็นบรรยากาศน้องๆในวงนะครับแดนเซอร์กำลังแต่งหน้าแต่งตัวกัน เพจน้องซันจ้า นะครับรอในกลุ่มแล้วขอบคุณครับ คุณพี่ธนวานรอในกลุ่มแล้วจ้าขอบคุณครับ รอในกลุ่มแล้ว คิดถึงสองภรรยายังครับ ไอคนนี้ชวนคุยไม่ค่อยเก่งนะครับเดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศ จะเป็นบรรยากาศหน้าเวทีนะครับ